คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตทางการเงินของคุณยังขึ้นอยู่กับคนอื่น หนังสือ Rich Woman โดย Kim Kiyosaki ถูกเขียนขึ้นเพื่อปลุกพลังผู้หญิงให้ตระหนักถึงคุณค่าของอิสรภาพทางการเงิน และกล้าที่จะสร้างอนาคตด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเริ่มจากศูนย์ก็ตาม หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ให้แค่แนวคิด แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจที่บอกเราว่าผู้หญิงทุกคนรวยได้ แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนความกลัวเป็นพลัง และเลือกเส้นทางการเงินที่คุณกำหนดเอง เรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยพึ่งพาคนอื่น แต่เริ่มเปลี่ยนเมื่อค้นพบแนวคิดในหนังสือ เธอเคยเชื่อว่าการมีคู่ชีวิตหรือครอบครัวมั่นคงคือคำตอบของทุกอย่าง จนเธอปล่อยให้เรื่องเงินเป็นภาระที่อยู่ในมือของคนอื่น วันหนึ่งเมื่อเกิดปัญหา เธอกลับพบว่าตัวเองแทบไม่มีทางเลือก ต้องรอต้องพึ่ง ต้องหวาดกลัวกับอนาคตที่ไม่แน่นอน ความเจ็บปวดนั้นทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมฉันถึงไม่มีพลังควบคุมชีวิตตัวเอง คำถามนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่พาเธอไปพบหนังสือ Rich Woman หนังสือที่พูดตรงๆว่าผู้หญิงทุกคนควรมีอิสรภาพทางการเงิน ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อคุณค่าของตัวเอง คำสอนในหนังสือกระแทกใจเธออย่างแรง มันทำให้เธอรู้ว่าความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากจำนวนเงิน แต่มันเริ่มจากทัศนคติ และการเลือกที่จะก้าวออกมาสร้างอนาคตด้วยมือของตัวเอง และตั้งแต่วินาทีนั้น เธอไม่อยากเป็นผู้หญิงที่รออีกต่อไป แต่เลือกจะเป็นผู้หญิงที่ลุกขึ้นทำเพื่อชีวิตที่ภาคภูมิใจและมั่นใจอย่างแท้จริง ช่วงเวลาที่เธอได้ตัดสินใจครั้งสำคัญเรื่องการเงิน ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเธอนั่งอยู่ในห้องเล็กๆ ที่เงียบงัน มองบัญชีธนาคารที่เหลือเงินไม่ถึงครึ่งของค่าใช้จ่ายเดือนถัดไป หัวใจหนักอึ้งเหมือนโลกกำลังกดทับ นั่นคือวันที่เธอรู้ว่าถ้าไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง ชีวิตคงจมอยู่กับความกลัวและการพึ่งพาคนอื่นไปตลอดกาล คืนวันนั้น เธอหยิบหนังสือ Rich Woman ขึ้นมาเปิดอ่านอีกครั้ง ประโยคที่ว่าผู้หญิงต้องสร้างอิสรภาพทางการเงินด้วยตัวเอง ตีแสกหน้าเธอ มันไม่ใช่แค่คำสอน แต่มันคือคำเตือนว่าต้องเลือกเส้นทางใหม่เดี๋ยวนี้ น้ำตาที่เคยไหลเพราะความอ่อนแอถูกแทนที่ด้วยแววตาที่มุ่งมั่น เธอตัดสินใจเด็ดขาดว่า ต่อจากนี้เงินทุกบาทที่หามาได้ จะถูกใช้ด้วยสติ ออมด้วยวินัย และเริ่มต้นการลงทุนแม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอเข้าใจว่าการเงินไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่คือเรื่องของการเลือก และเธอเลือกที่จะสร้างอนาคตด้วยมือของเธอเอง เช้าวันแรกของการเปลี่ยนแปลง เธอหยิบสมุดเล่มบางขึ้นมา แล้วเริ่มเขียนทุกรายรับรายจ่ายลงไป แม้จะเป็นกาแฟแก้วละไม่กี่สิบบาท เธอก็ไม่ปล่อยผ่าน เพราะรู้ว่าความจริงเริ่มต้นจากการมองเห็นตัวเลขอย่างตรงไปตรงมา จากนั้นเธอตั้งเป้าออมเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แม้จะเป็นเงินไม่มาก แต่มันคือเครื่องพิสูจน์วินัยและการให้คุณค่ากับอนาคต เธอหยอดลงโหลแก้วทุกเดือน พร้อมติดป้ายเล็กๆว่าอนาคตที่มั่นคง เพื่อเตือนใจตัวเอง เมื่อความมั่นใจค่อยๆก่อตัว เธอลองก้าวเล็กๆในโลกการลงทุน ซื้อหุ้นทีละนิดแบบ ดี ซี เอ และหาความรู้จากหนังสือและคอร์สออนไลน์ เธอไม่ได้หวังรวยเร็ว แต่หวังเข้าใจวิธีให้เงินทำงานแทนตัวเอง ทุกก้าวเล็กๆที่เธอทำ อาจดูเล็กน้อยสำหรับใครบางคน แต่สำหรับเธอ มันคือสัญญาณว่าชีวิตกำลังเปลี่ยนจากผู้หญิงที่รอคอย กลายเป็นผู้หญิงที่ลงมือทำอย่างแท้จริง วันนี้เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่เคยหวาดกลัวอนาคตอีกต่อไป แทนที่จะนั่งรอความช่วยเหลือ เธอกลับเดินออกไปเผชิญโลกด้วยความมั่นใจ ทุกการตัดสินใจทางการเงินอยู่ในมือของเธอเอง และมันทำให้เธอรู้สึกมีพลังอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เธอสามารถเลือกงาน เลือกเส้นทาง และแม้กระทั่งเลือกความฝัน โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะเป็นคนเลี้ยงดู ทุกก้าวของเธอคือการเลือกอย่างเสรี เพราะเบื้องหลังมีรากฐานการเงินที่มั่นคงคอยรองรับ เธอยิ้มได้กว้างกว่าเดิมเมื่อมองยอดเงินออมที่เพิ่มขึ้น และพอร์ตการลงทุนที่ค่อยๆ เติบโต มันไม่ใช่ตัวเลขที่ทำให้เธอภูมิใจ แต่คือความรู้สึกว่าเธอสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง อิสระครั้งนี้ทำให้เธอเข้าใจว่าความมั่งคั่งไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือการได้เป็นผู้กำหนดชีวิต และใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและศักดิ์ศรีในแบบที่เธอเลือกเอง เรื่องราวของเธออาจเริ่มจากความกลัวและการพึ่งพา แต่สิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างคือการตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาควบคุมชีวิตด้วยตัวเอง ไม่มีใครจะรักและปกป้องคุณได้ดีไปกว่าตัวคุณเอง และการเงินก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดที่สะท้อนพลังนั้น สิ่งเล็กๆ อย่างการบันทึกรายรับรายจ่าย หรือการออมเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ อาจดูไม่มากในวันนี้ แต่หากทำด้วยวินัยและความตั้งใจ มันจะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตที่คุณภาคภูมิใจ การลงทุนก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่เคยคิด ก้าวเล็กๆในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือการลองลงทุนเล็กน้อย ล้วนเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณเข้าใจว่าเงินสามารถทำงานแทนคุณได้จริงๆ และสุดท้ายข้อคิดที่ชัดเจนที่สุดคือ ผู้หญิงทุกคนสามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินได้ด้วยตนเอง ขอเพียงเริ่มต้นวันนี้ แล้วอนาคตที่มั่นใจและเปี่ยมพลังจะกลายเป็นจริงในมือคุณ หนังสือ Rich Woman สอนให้ผู้หญิงรู้ว่า ความมั่งคั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาหรือการพึ่งพาใคร แต่เกิดจากความรู้วินัยและการลงมือทำทีละก้าว ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ แม้จะมีเพียงเล็กน้อยในวันนี้ แต่หากไม่หยุดพัฒนา วันหนึ่งคุณจะมีทั้งอิสรภาพทางการเงินและความมั่นใจที่จะกำหนดชีวิตในแบบที่คุณเลือกเองได้ หากคุณชอบแนวคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจและบทเรียนการเงินสำหรับผู้หญิงที่จะช่วยให้คุณสร้างอนาคตได้ด้วยตัวเองจากเราค่ะ